สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอ๊อฟในช่องอ๊อฟเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนัน หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์นะครับ วันนี้ผมเองก็ได้รับไลน์จาก เอฟ ซี หลายคนมาก บางคนก็เครียดจากหนี้สิน บางคนก็ยังเลิกพนันไม่ได้ และอะไรอีกหลายๆอย่าง และก็มีบางคนหนักมาก ถึงขั้นอยากจบชีวิตของตัวเอง อยากหายไปจากโลกนี้ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับทุกคน ว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่ได้เกิดมาแล้วต้องมีทุกอย่าง มันต้องมีอุปสรรค และมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันอยู่ที่ว่าในตอนนั้นตัวเราจะมีสติไหม หรือมีคนคอยแนะนำหรือเปล่า เอาชีวิตของตัวเองออกมายังไง วันนี้ผมก็มีเรื่องราวหนึ่งที่ผมดูในชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับ ก็คือเรื่องราวของพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟคือเป็นคนจังหวัดพิจิตร ดันด้นตัวเองมาทำงานในกทมนะครับ อยู่แถวบางลำพูหรือถนนพระอาทิตย์ ในตอนนั้นก็มีความสุขดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่วันหนึ่งเมื่อชีวิตมันเจออุปสรรคหรือไม่ลงตัวนะครับ พี่ก๊อฟก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ สุดท้ายก็ได้กลายเป็นคนเร่ร่อน มีอาคารร้างๆอยู่ตรงไหนที่พอหลบฝนได้ พี่ก๊อฟก็จะไปอยู่ตรงนั้น หลักๆเลยก็คือใต้ทางด่วนนะครับ กับซาเล้งคู่ใจนะครับทุกคน ก็คือพี่ก๊อฟเนี่ยยึดอาชีพเก็บของเก่าเลี้ยงชีพนะครับทุกคน เพราะพี่ก๊อฟมองว่าอาชีพเก็บของเก่า มันสามารถช่วยประคับประคองชีวิตของตัวเองได้ พวกเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดี เหนื่อยก็พัก อยากเที่ยวก็ไปเที่ยว หิวก็กิน แต่สำหรับพี่ก๊อฟเนี่ยอยากไปเที่ยวได้แค่คิดจริงๆนะครับ หิวก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า และอะไรอีกหลายๆอย่างได้แค่คิด แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ก๊อฟมีอยู่ในใจอย่างเต็มเปี่ยม ก็คือการสู้ชีวิตครับ สู้แบบไม่ถอย สู้ต่อไปเรื่อยๆ แต่วันนี้พวกเรายอมแพ้แล้ว ยกธงขาวแล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว ทั้งๆที่เราติดปัญหาอยู่เรื่องเดียวก็คือทำยังไงก็แล้วแต่ จะต้องเลิกพนันให้ได้ ทั้งที่ตัวเองมีหน้าที่การงาน มีเงินเดือนกินทุกเดือน มีบ้าน มีรถ และอะไรอีกหลายๆอย่าง เห็นไหมครับ ต่างจากพี่ก๊อฟไหม พี่ก๊อฟไม่มีอะไรเลย ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีทอง ไม่มีแหวน แต่มีแค่หัวใจ คุณชนะเขาทุกเรื่อง แต่คุณแพ้เขาเรื่องเดียวคือเรื่องหัวใจ หัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะเลิกไม่เลิกมันอยู่ที่ใจของเรา เราจะทำหรือไม่ทำมันอยู่ที่ใจของเรา แต่พี่ก๊อฟเลือกจะทำ ทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่พี่ก๊อฟคิดเสมอว่ามันต้องได้อะไรจากการทำอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้เราดูพี่ก๊อฟไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอนำทุกคนไปชมสกู๊ปชีวิต เรื่องราวของพี่ก๊อฟแล้วมีผมบรรยายไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับชีวิตของพี่ก๊อฟนะครับ ก็คือคนไร้บ้าน เห็นไหมครับทุกคน ชีวิตของคนไร้บ้านเนี่ย มันเลือกเกิดไม่ได้ มันเลือกใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเอง คิดไม่ได้ ค่ำตรงไหนนอนตรงนั้น มีกินตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้นนะครับ เพราะชีวิตของเรา มันมีแค่จุดเดียว ก็คือทำยังไงก็ได้ ที่จะให้อยู่ต่อไปนะครับ แต่พี่ก๊อฟแกเลือกที่จะทำงานนะครับทุกคน ก็คือปั่นซาเล้งเก็บของเก่าขาย เห็นไหมครับ รถของแก บางวันแกก็เครียดนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้เราจะหาขยะได้เยอะหรือไม่ ซึ่งการใช้ชีวิตแบบนี้เป็นการใช้ชีวิตแบบวัดดวงนะครับทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ วัดดวงมันเป็นยังไง บางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าการที่พี่ก๊อฟลงมือทำอะไรสักอย่าง มันต้องประสบความสำเร็จ จะได้น้อยแต่มันได้แน่ๆนะครับ มันเป็นการประคับประคองตัวเอง ให้ไปได้ในแต่ละวันนะครับทุกคน เห็นไหมครับ เช้ามาพี่ก๊อฟก็ต้องออกไปเก็บขยะครับ ต้องไปลุ้นว่าในเช้านี้จะได้ขยะเยอะหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ ปั่นออกไปแล้ว สองขาก้าวปั่นไปนะครับ แต่พวกเราทุกคนนั่งปั่นสล็อต นั่งปั่นบาคาร่า ดูตัวอย่างพี่ก๊อฟนะครับ แกไปเรื่อยๆนะครับ ทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ แต่รู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เห็นไหมครับ กองขยะอยู่ตรงไหน ก็ต้องจอดดูนะครับ เผื่อจะได้ขวดน้ำหรือของที่มีค่า เห็นไหมครับ แน่นอนที่สุดมันต้องได้อย่างแน่นอน ไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตของพี่ก๊อฟก็ต้องสู้ต่อไปนะครับทุกคน ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้า ชีวิตของพี่ก๊อฟยังมีความหวังเสมอ มือพี่ก๊อฟยังเคลื่อนไหวได้ ตาพี่ก๊อฟยังเห็น สมองของพี่ก๊อฟยังรับรู้นะครับ แล้วพวกเราทุกคนเนี่ยอย่าคิดสั้น อย่าฆ่าตัวตุย ก็ดูพี่ก๊อฟไว้เป็นตัวอย่างนะครับ แกไม่เคยคิดแบบนั้นแกไม่เคยย่อท้อ ในแต่ละวันของแกน่ะ แกออกไปหาขยะเห็นไหมครับได้สิ่งที่มีค่าก็คือกาน้ำร้อน เห็นไหมครับปั่นไปเรื่อยๆมองซ้ายมองขวานะครับรถมันเยอะนะครับแถวนั้น แต่แกก็ปั่นด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคน นี่แหละครับการใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้าน มันก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่ได้มีชีวิตที่หรูหรา บางวันฝนตกก็ จะหนักหน่อยนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคของพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟชินหมดแล้วครับเพราะแกอยู่แถวนี้มานาน แกรู้หมดทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับแต่ละคนล้วนมีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกัน แต่สำหรับพี่ก๊อฟ จุดมุ่งหมายเดียวก็คือ การทำงานครับ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เก็บได้เท่าไหร่ เอาเท่านั้น โดยแกมีความคิดว่าการที่เราทำแบบนี้มันก็ยังดีกว่าเราเอาเงินไปเล่นการพนัน แล้วก็ไปปล้นเขานะครับทุกคน เห็นไหมครับไปเรื่อยๆเก็บขยะได้กี่บาทไม่ต้องไปสนใจนะครับ ขอให้เราทำงานสุจริต แล้วก็พอมีเงินแลกข้าวกินในแต่ละวันก็พอนะครับทุกคน พี่ก๊อฟเล่าให้คนในรายการฟังว่า แกก็อยากมีชีวิตที่ดีนะครับทุกคนแต่เรื่องปัญหาครอบครัวในจังหวัดพิจิตรก็คือบ้านเกิดของแกเนี่ย มันซับซ้อนมาก ผมเองก็ไม่ขอพูดถึงนะครับ การที่แกออกมาอยู่แบบนี้แกก็มีความสุขในรูปแบบของแกนะครับทุกคน แต่แกบอกกับคนในรายการว่าแกไม่เคยคิดอยากจะฆ่าตัวตุยหรือคิดสั้น ไม่เคย ประชดประชันชีวิตของตัวเอง ในเมื่อพรหมลิขิต และสวรรค์มันกำหนดให้แกมาเป็นแบบนี้ แกก็จะต้องสู้นะครับทุกคน คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้บางคนมีเงินเป็นร้อยล้านแต่เป็นหนี้พันล้านก็มี แต่สำหรับพี่ก๊อฟตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่หัวใจเท่านั้นเอง นั่นแหละครับ เพราะหัวใจดวงนี้มันจำเป็นต้องให้พี่ก๊อฟต้องสู้ในแต่ละวันนะครับทุกคน สู้กับโชคชะตา สู้กับวันต่อวันนะครับ แล้วพวกเราทุกคนน่ะ วันนี้ทำอะไรอยู่ เติมเงินเข้าไปเล่นการพนันเหรอ ดูตัวอย่างพี่ก๊อฟนะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ย เหงื่อออกเยอะมากครับ ปั่นจักรยานนี่ ไล่ตั้งแต่ตรอกข้าวสาร ไปเขตบางลำพูถนนพระอาทิตย์ไปหมดนะครับ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้นะครับเพราะคนมันเก็บเยอะ แต่อย่างน้อย พี่ก๊อฟก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าการอยู่เฉยๆหรือการกำหนดพื้นที่ให้กับตัวเองเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันมีแต่เสียกับเสียนั่งรอความหวังอยู่แบบนั้นแหละครับ เห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆ ชีวิตของเรามันต้องสู้ต่อไป จะท้อทำไม ใช่ไหมครับทุกคน คนที่ลำบากกว่าเราก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ นั่นแหละครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่ก๊อฟด้วยนะครับ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับทุกคนอย่าคิดสั้น อย่าย่อท้อเลย สู้ๆนะครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับเรื่องราวของพี่ก๊อฟผมต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับ
จบลงแล้วครับ สกู๊ปชีวิตของพี่ก๊อฟนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ง่ายเลย ต้องตื่นแต่เช้าไปเก็บของเก่า รถก็เยอะ ปั่นก็ต้องดูทาง และก็มองหาขยะนะครับบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยพอได้แล้วก็ต้องไปคัดแยกขยะ แล้วก็เอาไปขาย นำเงินมาแลกข้าว แต่สำหรับพวกเราทุกคนนอนอยู่ในห้องนอนอยู่ในคอนโดนอนอยู่ในบ้าน ก็ยังมีเงินเดือน และก็ไปหาซื้ออะไรกิน มันง่ายมากครับพอติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่วงเล็บติดพนัน หรือเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะก็อยากจะจบชีวิตตัวเองไม่อยากสู้ไม่อยากทรมาน คำถามคือทำไมพี่ก๊อฟ ไม่เลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองในเมื่อมันก็ไม่มีบ้านแล้ว ไม่เหลือครอบครัวแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เป็นเพราะอะไร พี่ก๊อฟเล่าให้คนในรายการฟังว่าพี่ก๊อฟ มีลมหายใจครับ พี่ก๊อฟมีปาก ที่จะพูดมีจมูกที่จะหายใจมีตาที่จะมองเห็นแล้วมือก็ขยับได้ แล้วขาก็ขยับได้ นั่นแหละครับ นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิต ว่าเราจะต้องออกไปทำอะไรสักอย่าง ที่มันได้เงิน แล้วก็ได้งาน และในที่สุด พี่ก๊อฟก็รู้ว่าอาชีพการเก็บของเก่า มันตอบโจทย์ให้กับพี่ก๊อฟ มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วพวกเราล่ะครับ ตอนนี้มือกระดิกได้หรือเปล่า ตามองเห็นไหม และอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเรา ถ้ามันยังขยับได้ นั่นแสดงว่าคุณกำลังจะได้ไปต่อ แต่วันนี้คุณมาปิดสวิตช์ตัวเองไวเกินไป เพราะอะไร เพราะปัญหาจากการพนัน การพนันเท่านั้นแหละที่ทำให้คุณเครียดและอยากจบชีวิตของตัวเอง แล้วคุณดูคลิปนี้แล้ว หรือคุณดูคลิปผม ก็คงจะรู้นะครับว่าการเลิกพนัน จะต้องทำอย่างไร จะต้องผ่านอะไรไปให้ได้ ผมก็พูดในทุกคลิปนะครับ ในคลิปมีคำตอบให้คุณอยู่เสมอ มันอยู่ที่ว่าคุณจะฟังหรือไม่ฟัง จะทำตามหรือไม่ทำตาม เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ผมเองต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตไปทำธุระจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ